สวัสดีครับอาบังขายถั่วสวัสดีครับวันนี้มาออกงานแฟรนไชส์นะครับอาบังขายถั่วเนี่ยครับจุดเริ่มต้นมาจากเออเป็นคนที่ชอบทานถั่วนะครับแล้วก็แล้วปัจจุบันเนี่ยคนสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะครับถั่วก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับที่ให้ความสนใจในขณะนี้นะครับ product ของเราก็จะมีเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับแอลมอนด์เป็นพิสตาชิโอวอลนัทนะครับหรือจะเป็นแบบผสมสองอย่างผสมสามอย่างก็มีนะครับแล้วก็จุดเด่นของเราก็คือถั่วของเรานะครับคัดพิเศษเม็ดจัมโบ้เกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็แพ็กเกจของเราเนี่ยก็คือจะเป็นแพ็กเกจของอาบังขายถั่วครับที่เป็นคอนเซ็ปต์เหมือนอาบังเนี่ยมาเสิร์ฟถั่วให้ถึงบ้านเลยนะครับ แล้วก็แพ็กเกจของเราก็จะมีปรับตาม seasoning นะครับอย่างเช่นช่วงนี้ก็เป็นช่วงธีมคริสต์มาสใช่ไหมครับอาบังของเราก็จะมีปรับเป็นหนวดแดงแล้วก็จะมีแพ็กเกจที่น่ารักสามารถ ใช้เป็นของขวัญให้กับ คนอื่นได้นะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับก็ติดต่อได้ที่อาบังขายถั่วนะครับเราก็จะมีเป็นราคาขายส่งให้นะครับขั้นต่ำยี่สิบกระปุกนะครับหรือว่าถ้าท่านใดมีพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถมี support เรื่องการออกแบบ shelf หรือว่าออกแบบของพื้นที่การขายให้ได้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่อาบังขายถั่วนะครับตามเพจ Facebook ไอ จี อาบังขายถั่วครับเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับติดต่อที่อาบังขายถั่วได้เลยครับ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ